ครับจบ
แสนสิริ
สามหก ขออนุญาตพอเด้อ แก้ว ลงซาซาลงไปที่หลาย ไปเริ่ม แสนสิริ มาเลย ไป ของกระเทียมว่า หนึ่งในไทย เงินไปนี่ ลง ไปไหม สาม สองหนึ่งไป แย่งกันไปจอย ได้ บอกไว้ยังไงกันตีลังกาออกข้างหลังมาเป็นหนัง
เขาอาสามารถ
พอถึงว่าตีลังกาเอาพี่เลย
สามบัง
เก้าเขาไปแล้ว ก็เตะทาน
มันหอดอาสามารถหรอปะ หอดอาสามารถหรอมั้ง
แห้งเลยจอยเอ้ยแห้ง
แสนสิรินะครับ
เขาดำดำมีหัวขาวๆเด้อ
ดำดำหัวขาว
แห้งแห้งกองดาวไปได้แห้ง
มันแห้งแห้ง
ดักมองนี่เข้าได้หลายสั่นนะ
เข้าเลยเลย
เอานี่นะเอามันสิมา
ลงทั้งเป็นบังทั้งเป็นเบิดเลยเด้ บังเบิดเลยเด้
หอดอาสามารถ
ลงถ้าลงความทั้งนั้นบ่เห็นบังเบิดเลยนะ เพราะว่ามันก็ออกองศาลุ่มไปทั้งคุณพวก มีมีโอกาสบ่เห็น
ครับผม ถึงไอ้ที่ถึงไปไทยเนี่ยที่ คอยโยกคอยเคลื่อน ถือว่าเบาดีครับ แต่ว่าระดับครับ
เจ้าเบิ่งมาข้างนอกมัน
คอยโยกคอยลดระดับลงเรื่อย ระดับไม่พอครับระดับไม่พอ
กำลังเลยสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ตามลงมา ตื้อ สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบ
แปดสิบคะแนน